ไปวัดป่ากันจ้าทุกคน วันนี้ทำซุปขนุนเจเนาะ แล้วก็มีแตงกวา ก็มีวุ้น เพื่อนบ้านทำจะอร่อยมาก ก็จะเอาไปวัดด้วยนะจ้า อุ้ยโทษเด้อ ดังไปนิด
ยายไปไหนล่ะ
อ๋อ
พี่จิ๊บเดิน
อันนี้
เอาใส่ตะกร้านะ
พี่จิ๊บออกไป
จ้า
ใส่ตะกร้านี้ใช่ไหม
เอาน้ำอยู่ข้างในเด้อลูกอีกสองแพ็ค นี่ มาวัดป่านะทุกคน วัดทับทิมแดงจ้า
เอาข้าวไหมเธอ
นี่ มากันหลายคนนะ ป้าต้อย ป้าแตว ป้าน้อย มารถสองคันเลยจ้ะ
เดี๋ยวค่อยมาเอาน้ำ
นู่นศิลปินมาด้วยจ้ะพี่โปเต
วางไหมวางเลยไหม้
เต้เอาน้ำลงมาด้วยนะลูก
วันนี้วันนี้มีแต่วุ้นมา ไว้นี่ก็ได้
วัดลมลื่นเด้อ
ว่าเราจะเอาไว้ตรงไหน
เดี๋ยวให้ดูให้
ไปด้วยกันนี่แหละ
อ๋ออ๋อใส่แล้วใช่ไหม
ดูให้ดู นี่นี่นี่
น้ำมัน
เหลือปะล่ะแต่น้ำอยู่นี่แล้วก็ใส่
อันนี้ทางเข้าวัดเด้อเรามาทางนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยวค่อยเอาออกป้ามันหนักเดี๋ยวค่อยถือไป
อันนี้เรามาใส่นิด
ข้างใน
อ๋อนี่นี่นี่คืออะไรเนี่ย
นึง ให้ดูให้ดูให้ดูบรรยากาศบรรยากาศวัด
ต้องไป วางตรงนี้อาหาร แต่น้ำค่อยถือไปข้างใน
คนละที่กันใช่ไหม
เดินเข้าไปตรงนู้น
คนละที่กัน
เราจะไปที่อะไรนะ มามา ยกให้แม่หน่อยนะลูก
โลกว่าเลยนั้นอืมสวยมากสวยใช้สิทธิ์คนละครึ่ง
เนี่ยศาลาอาหาร เราไม่ได้มาใส่บาตรเช้า เราก็จะมาที่ศาลาอาหารเลยนะคะ ร่มรื่นสงบค่ะ จ้า สาธุ นี่เรามากัน ตัวอันนี้เรามีออกมา
ข้าวใส่ตรงไหนคะข้าวที่ใส่นี้หลัก
เยอะเลย พี่เต้มาด้วย จ๊ะเอ๊ะ <laughs> พี่โปเต้ยกน้ำกับป้าน้อยป้าแตวเข้าไปตรงลานธรรมนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้เนาะ จะถ่ายอีกทีตอนพี่โปเต้เก็บ ชนะเก็บที่นั่งนะคะ เสร็จ
แปลง่ายๆว่าความระลึกได้
พี่โปเต้
สัมปชัญญะความรู้ตัว
พี่โปเต้ช่วยเก็บ
แต่ที่จริงสติเนี่ย ทำได้มากกว่านั้น
พี่โปเต้
ไม่ใช่แค่ระลึกได้อย่างเดียวแต่ช่วยกำกับจิต ให้อยู่กับสิ่งที่กำลังทำ
เก่งมากพี่เต้
ไม่ว่าจะอยู่กับเนื้อกับตัว
อันนี้
ใจอยู่กับเนื้อกับตัวได้เพราะมีสติ
วิว
ไม่ปล่อยให้
โปเต้เหรอ
จิต มันไหลลอยไปตามความคิด
เนี่ยอันนี้คือรอ
หรือว่าไหลลอยไปตามความคิด
ป้าต้อยป้าต้อย โปเต้ล่ะ
หรือจมอยู่ใน
เต้มาถ่ายรูปเร็ว
ห้วงอารมณ์
เต้มาถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
ก็มีสติพา
เต้มาถ่ายรูป
กลับมา อยู่กับเนื้อกับตัวก็เกิดความรู้เนื้อรู้ตัว หรือเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา ลืมไปเลยนะว่ากำลังจะรีบกลับบ้านเพราะว่าแม่ไม่สบาย
สวยไหมทุกคน ร่มรื่นเนาะ
เพราะว่าลูกป่วย
อันนี้ที่วัดนะ
ตอนนั้นเนี่ย ตั้งใจว่าจะรีบกลับบ้าน แต่ตอนนี้ คิดแต่ว่าจะไล่ล่า รถที่มาปาด
จะรอ ทานมังสวิรัติแล้วค่อยกลับบ้านกันค่ะ
ทำไมถึงอย่างนั้นก็เพราะลืม
สาธุค่ะ
อันนี้ว่าไม่รู้ตัวในการทำกิจ
สาธุค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
เผลอไปทำทำอะไร
อันนี้โปเต้ใส่เสื้อ
สิ่งที่เราทำอะไรอยู่คือปัจจุบัน
พี่จิ๊บ ตัดมาที่เราป้าต้อย
อย่างตอนนี้เนี่ยนะ
นี่เราตักอาหารมาแล้วนะจ๊ะ
ใจลอย เสร็จแล้วนึกขึ้นมาได้
สองคนเลย
ว่ากำลังฟังธรรมอยู่ก็กลับมา
ใช่ <laughs> กินวุ้นตัวเองด้วยใช่ไหม
ตรงนี้แหละเป็นหน้าที่ของสติและเป็นสติชนิดพิเศษที่เราเรียกว่าสัมมาสติ
พาป้าต้อยมาครั้งแรกหนึ่งป้าแตวอยู่ทางโน้น เต้
กลายเป็น
เต้อร่อยไหม
สิ่งสร้างสติ
<laughs> อร่อย นี่
แต่ไม่ใช่ไปเอาจิต
อ่ะเอ้ยป้าต้อยก็อร่อยกันใหญ่เลย
ไม่ใช่เอาจิตไปแนบแน่นอยู่กับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย
ป้าแตวทางโน้น
ให้จิตเนี่ยแค่รับรู้กาย
ทานมังสวิรัติอร่อยกันใหญ่เลย
รับรู้รวมๆ
อิ่มบุญอิ่มท้องกันจ้า
เพราะถ้าเอาจิตไปอยู่กับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมันก็จะไม่รู้สึก รวมๆหรือรู้สึกตัวทั่วพร้อม ถ้าเอาจิตไปอยู่ที่
<laughs> อร่อยไหมวุ้น
เท้า
วุ้นวุ้น
บางทีกระพริบตา
<laughs> อร่อยคนละอย่าง
คือลมคือน้ำ
กลับบ้านกันแล้วจ้า นี่ขึ้นรถแล้วนะคะ น่ะ สตาร์ทรถแล้ว กลับบ้านแล้วจ้า กลับบ้านแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย ต้อยบ๊ายบายดิ <laughs> บังคับกัน